สวัสดีครับ กลุ่มฟ้าลิขิตขออนุญาตนำเสนอผลงานภายใต้โครงการนักเรียนช่างคิด ประดิษฐ์เองได้ ชื่อสิ่งประดิษฐ์เครื่องผสมยิปซัมเคลื่อนที่ สำหรับหลักการและเหตุผล เนื่องด้วยการฉาบฝ้าเพดานเพื่อเก็บรอยหัวสกรู เก็บรอยต่อระหว่างฝ้าให้เรียบ ต้องผสมปูนยิปซัมเข้ากับน้ำ ซึ่งขณะผสมยิปซัมพบปัญหาบริเวณหน้างานเลอะ ไม่เรียบร้อย และยิปซัมที่ผสมในถังแข็งตัวเร็ว ดังนั้นกลุ่มผู้จัดทำจึงมีแนวคิดที่จะประดิษฐ์เครื่องผสมยิปซัมเคลื่อนที่ มาประยุกต์ใช้เพื่อให้เกิดความสะดวกในการปฏิบัติงานต่อไป สิ่งประดิษฐ์นี้เกิดขึ้นแล้วหรือยัง สิ่งประดิษฐ์นี้เกิดขึ้นแล้ว แต่เป็นเครื่องที่มีขนาดใหญ่ เคลื่อนย้ายได้ยาก มีราคาสูง ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ กลุ่มผู้จัดทำจึงเล็งเห็นถึงหลักการทำงาน แล้วนำมาคิดค้นดัดแปลงให้มีขนาดเล็กและทำจากวัสดุเหลือใช้ เพื่อประหยัดงบประมาณ ครับ สำหรับประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโครงงาน หนึ่ง เกิดความสะดวกในการผสมยิปซัมใช้งาน สอง เรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม ช่วยกันคิดและแก้ไขปัญหาต่างๆ สาม มีความคิดริเริ่มสร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ สี่ ประหยัดค่าใช้จ่าย ห้า สามารถประยุกต์ใช้กับงานอื่นได้ เช่น ผสมปูนฉาบ ผสมสี เป็นต้น ค่าใช้จ่ายในการประดิษฐ์เครื่องผสมยิปซัมเคลื่อนที่ จำนวน สองพันแปดร้อย บาท
ครับ สำหรับรายชื่อคณะผู้จัดทำโครงงานมีดังนี้ หนึ่ง จ่าเอกเกียรติศักดิ์ เหลืองอ่อน สอง จ่าเอกนรสิงห์ ศศิกุล สาม จ่าเอกณัฐพงษ์ รวยอบกลิ่น สี่ จ่าเอกจิตเทพ พะวงลำ ห้า จ่าเอกพิทักษ์ มีศิลป์ หก จ่าเอกพงษ์ศักดิ์ บัวศรีคำ เจ็ด จ่าเอกกันตพล เปี่ยนสุนทร
กลุ่มฟ้าลิขิตขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ